เข้าสู่100 เมตรสุดท้ายของการเลือกตั้ง กำหนดอนาคตประเทศไทยฮะวันนี้พรรคการเมืองใหญ่ๆเปิดเวทีปราศัยหาเสียงในพื้นที่กทม
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะจับตามองดูแต่ละพรรคนะฮะ ว่าที่เวทีไหนน่าสนใจใครกำลังขึ้นเวทีอยู่บ้างนะครับ ส่วนหลังเลือกตั้ง ยังไม่จบสถานการณ์การเมืองยังน่าติดตามอย่างเข้มข้นต่อเนื่องนะฮะไปดูล่าสุดก่อนครับบรรยากาศของเวทีต่างๆขณะนี้เวทีของพรรคไหนใครขึ้นปราศัยอยู่บ้างนะฮะ
ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติตอนนี้เป็นอาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรีนะครับกำลังปราศัยอยู่ฮะ แล้วก็ของประชาธิปัตย์นะฮะ ประชาธิปัตย์เนี่ยอยู่ด้านบนฮะ
ที่ลานคนเมืองค่ะ
นะเป็นเวทีลานคนเมืองนะศาลาว่าการกทม save ประชาธิปัตย์เพื่อ save ประชาธิปไตยไม่โกงฮะ
ค่ะ
นี่คือธีมโค้งสุดท้าย ของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ เนี่ยกำลัง แนะนำตัวผู้สมัครสสอยู่บนเวทีกัน คลาคล่ำเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูพรรคอื่นๆต่อไปเลยนะฮะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างแต่ละเวทีณขณะนี้นะฮะ นี่อันนี้ประชาธิปัตย์อันนี้ของพรรคเพื่อไทย
เขาถึงต้องขายเรื่องของการ
นะ
ค่ะ
เลือกพรรคฝ่ายประชาธิปไตยให้ได้
ตอนนี้มาเป็นอยู่ข้างนอกนะฮะแต่เมื่อ
ที่
376 ขึ้น
สักครู่นี้เนี่ย
นี่เป็นที่มาของการที่เพื่อไทยนั้นขายตัวเลข
บนเวทีเนี่ยเป็น คุณอ๋อมสกาวใจใช่ไหมฮะ
ค่ะ
310 เพื่อเลือก
นะ แล้วก็วันนี้เนี่ยคงมีการปราศัยเผ็ดร้อนนะ
ทีเลือกให้มันขาดอย่างที่พี่เต้นบอก ใช่
รอดูว่าสโลแกนวาทกรรมโค้งสุดท้ายนี่จะว่ายังไงนะฮะ
ใช่ และ 250 นี้
ก็เน้นไปที่เรื่องของแลนสไลด์นะฮะ
ด้วยความเคารพนะ เท่าที่ดูเนี่ย ยากเหลือเกินที่จะปันใจมาที่ฝั่งนี้
แล้วก็ยังมีเวทีของพรรคก้าวไกลนะฮะ
นะครับ
พรรคที่จบไปแล้วก็คือพรรคพลังประชารัฐนะฮะเวทีของพรรคพลังประชารัฐนี่จบไปแล้วนะแล้วตอนนี้ที่น่าสนใจสุดก็คือเวทีนี้แหละครับ
เราชาวพุทธคนไทยเมื่อเขาขออภัยเราให้อภัยครับ
รวมไทยสร้างชาติ
จนปัจจุบันนี้เราก็ยังรัก
ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮะ
ประเทศอเมริกาและคนอเมริกาในฐานะที่เป็นมิตรของ
เต็มทุกพื้นที่นะครับ
ค่ะ
เรา
เดี๋ยวลองฟังอาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรีกำลังปราศัยอยู่ครับ
เหมือนเดิม แต่ต้องประกาศให้ชาวโลกรู้ไว้ว่า คนไทย เป็นคนรักเอกราช รักอธิปไตย และเราก็เคารพเอกราชและอธิปไตยของประเทศอื่นเราก็ไม่เคยแทรกแซงไม่เคยมีประวัติอันนี้กราบเรียนไว้เพื่อทราบแค่นั้นเอง แต่จากเหตุการณ์อันนี้พี่น้องครับ ผมอยากจะขอให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับเยาวชนของเรา สำหรับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศว่า นี่คือคนไทยพี่น้องครับคนไทยเราเป็นคนรักอธิปไตยของเรา รักเอกราชของเราแม้แต่ชีวิตเราก็ยอมเสียสละได้เพื่อปกป้องเอกราช ชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์นี่คือคนไทยใช่ไหมครับ ให้เป็นอุทาหรณ์โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ไม่ทราบ ว่าเราจะสร้างประเทศไทยมาได้นี่เกือบ800 ปีได้เสียสละชีวิตบรรพบุรุษของเราเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตไปเท่าไหร่ด้วยการนำของสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรา ตลอดเกือบ800 ปีเรามีศัตรูจากต่างประเทศที่จ้องจะมาขย่ำจ้องที่จะมาทำลายอธิปไตยของเรามาโดยตลอดจากต่างชาติ เช่น สมัยพ่อขุนรามคำแหงศัตรูของเราใคร คือขอม สมัยพระนเรศวรมหาราช ศัตรูของเราคือใคร พม่า สมัยพระนารายณ์มหาราชศัตรูต่างชาติของเราคือใครอังกฤษฝรั่งเศสฮอลันดาโปรตุเกส พอมาถึงสมัย รัชกาลที่4รัชกาลที่5ศัตรูของเราเหลือสองชาติ คืออังกฤษกับฝรั่งเศส แต่เพราะพระปรีชาสามารถของสถาบันพระมหากษัตริย์จึงสามารถรักษาเอกราชและอธิปไตย ให้เราได้อยู่อาศัยมีความสุขพอสมควรจนถึงปัจจุบันนี้เราจึงควรจะสำนึกในบุญคุณของบรรพบุรุษของเราทั้งหมด ใช่ไหม เพราะพี่น้องทั้งหลายจะต้องมีต้นตระกูลของพี่น้อง อยู่สมัยกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมเพราะมันมีการสืบพันธุ์ตกทอดกันมา ทุกคนต้องมีต้นตระกูลอยู่สมัยกรุงศรีอยุธยาทุกคนต้องมีต้นตระกูลอยู่สมัยสุโขทัยแล้วเราจะรู้เลยว่าต้นตระกูลของใครที่เสียเลือดเนื้อและเสียชีวิตมากกว่ากันในการปกป้องเอกราชมาให้ลูกหลานจนปัจจุบัน เด็กรุ่นหลังจึงควรจะสำเนียกในเรื่องนี้ <coughs> ต้องสำนึกในบุญคุณของบรรพบุรุษที่รักษาประเทศ รักษาจารีตประเพณีอย่าด้อยค่าประเทศของตนเองอย่าด้อยค่าชาติของตัวเองอย่าด้อยค่าศาสนาของตนเองอย่าด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีพระคุณต่อประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยกูขอร้อง นี่คือสิ่งที่เราต้องเตือนเด็กรุ่นหลังพี่น้องครับ ว่ามีจิตสำนึกอย่างนี้บ้าง ปัจจุบันนี้ ศัตรูต่างชาติเรามีไหมพี่น้องไม่มีแล้ว ศัตรูของประเทศไทยว่าประเทศไทยจะล่มจมหายนะหรือไม่เนี่ยศัตรูของเราคือคนไทยด้วยกัน คนไทยที่เป็นศัตรูจะทำลายชาติของเรามีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มแรกนี่คือ พวกที่ไม่เห็นคุณค่าของประวัติศาสตร์ไม่เห็นคุณค่าของสถาบันไม่เห็นคุณค่าของศาสนาไม่เห็นคุณค่า ความเป็นรากเหง้าของประเทศ พวกนี้อันตรายมาก ถ้าปล่อยพวกนี้เข้ามากลืนเมืองเข้ามาคุมเมืองชาติจะต้องล่มจมหายนะเหมือนประเทศยูเครนไม่ต้องจำเอาไว้ ไปดูมันพรรคไหนผมไม่อยากเอ่ยชื่อมันเพราะว่ากกต.ก็ห้ามเอ่ยชื่อ แต่พี่น้องรู้พฤติกรรมของมัน และบางพรรคนี่พี่น้องก็รู้อยู่แล้วโคตรง่าว DNA ก็มันโกงชิบหายวายวอดหมดทุจริตมาตลอดไม่ต้องไปให้แม่งครองเมือง กลุ่มถัดไปที่เป็นอันตรายมากก็คือนักการเมืองเลวกับข้าราชการชั่ว นี่คือตัวจะทำร้ายประเทศทำลายประเทศชาติเพราะสองกลุ่มนี้พี่น้องครับ42 ปีที่ผมเล่นการเมืองมาผมบอกพี่น้องได้เลยว่าการเมืองในประเทศไทยมันเลวลงไปทุกวันทุกวันเพราะมีคนเลวลงมาเล่นการเมืองมากขึ้น แล้วนักการเมืองเลวเหล่านี้ร่วมมือกับข้าราชการชั่ว ในการปกป้องคุ้มครอง พวกจีนสีเทาที่มาทำธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทยเช่นขายเฮโรอีนและค้ายาบ้า นักการเมืองเลว กับข้าราชการชั่วมันคุ้มครองมันถึงอยู่ได้ ทำไมมันไม่ค้าที่ประเทศจีนเพราะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเขาจริงเขาจับได้เขายิงเป้าทิ้งไปเป็นร้อยแล้ว มันก็เลยพิจารณาดูว่าประเทศแถบนี้มีประเทศไหนบ้างว่าที่เหมาะที่กูจะมาทำธุรกิจชั่วมันก็เลยวิเคราะห์ออกชัดเจนโดยการเปรียบเทียบกับประเทศข้างเคียงเห็นว่าประเทศไทยนี่เหมาะที่สุดเพราะมีนักการเมืองเลวและข้าราชการชั่วมากกว่าประเทศอื่น มันตั้งหลักอยู่ภาคเหนือหัวหน้ามันชื่อเอี้ยก้วย ตั้งหลักในกรุงเทพ พี่น้องรู้ชื่อไอ้ตู้เห่า ตั้งหลักอยู่ที่จังหวัดผมจังหวัดสงขลาอำเภอสะเดาตำบลด่านนอกหัวหน้ามันชื่อไอ้โทนี่เตี๋ยว ทั้งสามตัวถูกจับหมดแล้วล่ะครับพี่น้องครับแต่ว่าเครือข่ายมันยังอยู่ และมันเอาเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดประเภทนี้นะครับรวมทั้งบ่อนเถื่อนรวมทั้งการพนันออนไลน์รวมทั้งของอัปรีทั้งหลายที่มันทำกันเนี่ย ส่งเงินพวกนี้ให้กับนักการเมือง จึงเป็นครั้งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของผมที่เห็นนักการเมืองเอาเงินสกปรกจากธุรกิจสีเทาสีดำมาซื้อเสียงกันทั่วประเทศ ไม่เว้นแม้แต่ปากใต้ครับทุกจังหวัดในปากใต้เงินสีเทาซื้อเสียงกันชิบหายไว้วอดหมดแล้วตอนนี้ครับ เพราะฉะนั้นผมจึงขอฝากพี่น้องว่านี่คือศัตรูของเรา พี่น้องครับพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นคุณสมบัติของคนดี เราต้องสำนึกในบุญคุณของบรรพบุรุษที่เสียชีวิตเลือดเนื้อปกป้องประเทศไว้เรา พลเอกเปรมพูดไว้ว่าเกิดเป็นคนไทย จะต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณของแผ่นดิน วันที่ 14 ที่จะมาถึงนี้พี่น้องครับ เป็นโอกาสที่พี่น้องได้มีโอกาสตอบแทนบุญคุณของแผ่นดิน ปกป้องประเทศโดยการอย่าเลือกคนชั่วทั้ง 2-3 กลุ่มที่ผมพูดไว้แล้ว ต้องป้องกันไม่ให้คนชั่วคนเลวขึ้นมามีอำนาจ ช่วยกันปกป้องไม่ให้การค้ายาเสพติดและความชั่วทั้งหลายทั้งสีเทาสีดำเนี่ยมันแพร่ขยายไปมากกว่านี้ มีแต่ต้องปราบให้มันน้อยลงนี่คือความตั้งใจของพลเอกประยุทธ์ที่พูดกับผม2 ต่อ 2อยู่ในยุทธศาสตร์ข้อที่ 6ของพลเอกประยุทธ์6ยุทธศาสตร์ข้อที่ 6คือการปราบอันนี้ เพราะฉะนั้น วันที่ 14 พี่น้องครับ เป็นโอกาสอันเดียวใน 4 ปีที่พี่น้องสามารถจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินของพี่น้อง พี่น้องเติบโตขึ้นมาเพราะกินข้าวที่ปลูกในแผ่นดินนี้ กินปลาที่อยู่ในอ่าวไทยที่อยู่ในทะเลของประเทศไทยที่บรรพบุรุษได้รักษาไว้ให้เรา เพราะฉะนั้นจงตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินจงตอบแทนบุญคุณของพระมหากษัตริย์จงตอบแทนบุญคุณของทุกสถาบัน โดยการ ป้องกันไม่ให้คนชั่วเข้าไปในสภาเพื่อไม่มีรัฐบาลชั่วเหมือนในอดีต ส่งเสริมคนดีเข้าไปในสภาเพื่อให้คนดีเหล่านั้นได้เลือกรัฐบาลที่ดีนายกรัฐมนตรีที่ดีพิสูจน์ได้ง่าย8 ปีไม่เคยแดกเลย8 ปีไม่เคยมีทำทุจริตคอร์รัปชันและไม่เคยคบคนชั่ว พรรค ผมมาอยู่พรรคนี้ก็เพราะพรรคนี้ มีแต่เงินบริสุทธิ์ที่คนศรัทธาเนี่ยเขาช่วยเราจึงไม่มีเงินซื้อเสียงเหมือนกับพรรคอื่นพี่น้องครับ พลเอกประยุทธ์ไม่คบคนชั่ว ไม่คบคนชั่ว คบแต่คนดีๆหาตัวอย่างดูได้เหมือนผมไง เพราะฉะนั้นพี่น้องส่งเสริมคนดีได้ปกครองประเทศขัดขวางคนชั่วอย่าขึ้นปกครองประเทศ ส่งเสริมคนดีจัดตั้งรัฐบาลขัดขวางอย่าคนชั่วไปจัดตั้งรัฐบาลการส่งเสริมสองอย่างนี้ก็โดยการกาบัตรให้กับสสเขตของพรรคที่เราเห็นเป็นพรรคที่ดีที่สุดที่จะไปเลือกคนที่ดีที่สุดให้เป็นนายกรัฐมนตรีของเมืองไทยกาทุกเขตพี่น้องครับพรรครวมไทยสร้างชาติครับทุกเขตครับขอบคุณมากพี่น้องครับ
พี่น้องครับ